สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง LUXER นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ AIS นะครับทุกคนขอกันมาเยอะมากนะครับก็เอาเป็นว่าผมทำให้แล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้เนี่ยเราเปิดระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับแล้วก็ ห้าสิบ บาทนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับเนี่ยนะครับก็คือคุณจะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับผมแล้วก็คุณจะได้รหัสเน็ตที่ผมไม่ได้เผยแพร่ในสาธารณะด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมใครที่สนใจก็สมัครได้เลยนะครับช่วยเป็นสนับสนุนอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับโอเคนะครับผมก็คำเตือนนะครับไม่ควรมีตังในซิมเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับแนะนำว่าให้ใช้ซิมสองซิมสำรองอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับที่ซิมเราที่ไม่ได้ใช้งานเป็นซิมหลักเนี่ยมาสมัครก็ได้นะครับแล้วก็นะครับแนะนำว่าใส่ให้ครบทุกตัวนะครับรหัสเน็ตทุกตัวมีเงื่อนไขนะครับผมถ้าซิมของคุณตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ถ้าซิมของคุณไม่ตรงตามกับเงื่อนไขของรหัสเน็ตก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับทุกคนครับวันนี้บ้านผมมีงานนะครับถ้ามันมีเสียงแทรกนิดหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับแต่น่าจะไม่เยอะมากเพราะว่าเท่าที่ผมได้ยินก็มันไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นนะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเจ็ดตัววันนี้เราเริ่มกันตัวแรกกันเลยนะครับสำหรับตัวแรกครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับผมดอกจันเจ็ดหกเจ็ดสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผมสิบกิกนะครับใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับผมดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจันเจ็ดหกเจ็ดสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สิบกิกนะครับผมใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับสำหรับตัวที่สองนะครับผมดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับดอกจันสามสามห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับไม่ลดสปีดนะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับดอกจันสามสามห้าหนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ไม่ลดสปีดใช้งานได้หนึ่งวันนะครับสำหรับตัวที่สามนะครับผมดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับสองกิกใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้สองกิกใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับผมแล้วก็ตัวที่สี่นะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจันสองสองศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับยี่สิบห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับดอกจันสองสองศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ยี่สิบห้ากิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็ตัวที่ห้านะครับดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับดอกจันสามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผมไม่ลดสปีดนะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวที่หกนะครับสำหรับตัวที่หกดอกจัน ห้าห้าศูนย์นะครับ ดอกจันสามสามห้าสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับ ไม่ลดสปีดนะครับผมใช้งานได้หนึ่งวันนะ ดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับ ดอกจันสามสามห้าเนี่ยสามสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้ไม่ลดสปีดใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้แล้วนะครับผม ดอกจันห้าห้าศูนย์นะครับผม ดอกจันสามสามหกสองสี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับผมสองกิกนะครับใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงนะ ก็เราไปกดสมัครดูกันแล้วกันนะครับ วันนี้ทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ เอ ไอ เอส นะครับ ทุกคนอยากได้เครือข่ายไหนคอมเมนต์มานะ TrueMove กดหนึ่ง อะไรกดสองอ่ะ ดี แท็ก กดสอง แล้วก็ เอ ไอ เอส กดสามนะครับผมกดคอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวผมมาทำให้นะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ